สวัสดีครับ โคกหนองนาออนไลน์นะครับวันนี้ พาทุกท่านนะครับมาที่ โคกหนองนา สวนสุขใจไร่ทอฝันนะครับ พาทุกคนมาดู อุปกรณ์ ทำควันนะครับให้กับ วัวนะครับ โดยปกติแล้วถ้าวัวอยู่กลางทุ่งนา ที่ไม่มี ผ้าแยงนะครับ คลุมนะครับก็จะมียุงนะครับซึ่งเป็น สัตว์อันตรายที่ มีผลทำให้วัวผอมเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมี อุปกรณ์ที่ช่วยในเรื่องของการ ไล่ยุงนะครับวันนี้พามาดูนะครับตัวนี้จะเป็นถัง200ลิตรนะครับที่เราดัดแปลงจากการ เผาถ่าน นะครับ วัสดุที่ใส่ด้านในนะครับก็จะเป็นฟางเปียกฟางแห้งนะครับแล้วก็เศษ หญ้า นะครับเศษหญ้าที่เหลือจากเราตัดให้วัวนะครับเราก็เอาไป ผสมคลุกเคล้ากันนะครับจากนั้นก็ ใช้ ฟางล่อนะครับ เพื่อ ไล่นะครับ จุดพอจุดให้เขาติดนะครับพอติดก็ นะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับด้านล่างต้องมี รูระบายอากาศให้เขาด้วยนะครับแล้วก็ดูทิศทางลม นะครับว่าลมไปทิศทางไหนนะครับในช่วงนี้ ประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีของหนุนเพื่อให้อากาศเข้านะครับ จะอยู่ได้ถึงประมาณ ในการใส่ถ้าใส่ดีๆนะครับถ้าเป็นเศษไม้ เศษแกลบ นะครับก็จะอยู่ได้ถึงสว่างนะครับถึงสว่างยิ่งเป็นไม้เปียกนะครับ ถ้าเป็นไม้เปียกเนี่ยเรายัดเข้าไป นะ ก็จะสามารถทำควันได้ทั้งคืนเลยนะครับให้กับ วัว นะครับ นะก็จะอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมมาวางทางทิศตะวันตก นะครับลมก็จะไปทางทิศตะวันออก นะก็จะได้คอกวัวพอดีนะครับ นะ หยอกกันนะครับ ให้ดูนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับกับโคกหนองนาออนไลน์นะครับเป็นการเริ่มต้น นะครับ ที่จะ มาอยู่ในรูปแบบของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ